นะครับ เข้าป่าหาเห็ดครับมื้อนี้ มื้อนี้เขาบอกว่า เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ออก มาหาเห็ดไข่มื้อนี้ ผมว่าออกแถวใดเนาะ โอ้นั่นเลยพี่น้อง ดอกนึงครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ไข่แล้วนี่นะ นี่ครับ อืม ไข่แท้ที่นี่ พอดอกนึงแล้วครับ ไข่ครับดอกงามๆเลย หอม เออตำแล้วครับตำป่นแล้ว <laughs> เอาไปตองออกก่อน ดอกงามๆครับ ครับพอแล้วพี่น้อง เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่หมูนึง ว่าไงดอก สองดอกครับ นี่ นี่ดอกนึง เห็ดไข่ครับ นี่ดอกนึงครับ สองดอกพี่น้อง สองดอกครับ หอม ได้เห็ดละโงกครับพี่น้อง นี่ เห็ดละโงกครับ มีอยู่สามดอกเห็ดละโงก นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดละโงก ไข่มันไข่มัน โงกละโงก พี่น้อง พออีกแล้วครับเห็ด เห็ด เห็ดไข่ครับ ดอกงามนี่ดอก ไข่ครับ ดอกใหญ่เลย พอได้ปนครับ เห็ดไข่ หมันหมันอยู่ บ่ได้หลายครับแต่ว่า มันเป็นเห็ดไข่ปิ้งป่นแล้ว คาบข้าวแล้ว สุดยอด มันมัน แต่ดอกหอมๆครับเห็ดไข่ นะ พอได้ปิ้งป่นอยู่